ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ชมกรณีศึกษาลูกศิษย์รายนี้ที่ต้องการได้รับคำแนะนำสำหรับอนาคตเพื่อความสุขและรุ่งเรืองจากการทำฮวงจุ้ย
เราจะยังไงดี
แล้วจะยังไงดี
คือตอนนี้กิจการมันก็ไม่ค่อยจะรุ่งเหมือนแต่ก่อนอาจารย์ อยากให้ อาจารย์ช่วยทำให้ขายดีๆอะค่ะเพราะว่ามันก็มีคู่แข่งสองร้านนะคะ
อืม มันเป็นย่านเนี่ย
ใช่
อืม
คือต้องบอกอาจารย์ก่อนว่าคุณแม่บอกว่าตอนมีตึกแถวห้องเดียวเนี่ยคือขายดีมากรวยมากมีเงินเยอะมาก ทีนี้ร้านแคบ ก็เลยซื้อ
อีกห้องหนึ่งข้างๆห้อง
ข้างๆอีกห้องมาแล้วทะลุต่อกัน จากที่เคยเป็นเสือโคร่งก็เลยกลายเป็น
เสือหมอบไปเลย
<laughs> คุณแม่บอกตั้งแต่ซื้อห้องนี้มาเติมแล้วก็มาทะลุก็ร่วงเลยค่ะ ก็ร่วงมาตลอด
ค่ะ และเวลานี้แย่มากเลยค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งแทบจะไม่ได้ขายเลย
อืม
ซอยอยู่ฝั่งเสือ แล้วตอนนี้ถนนด้านหน้าก็คือกำลังทำถนนก่อสร้างอยู่ด้วย อันนี้รถไฟฟ้าเหรอคะ
รถไฟฟ้าค่ะ
โอ้อีก2 ปีเลย
รถไฟฟ้าปี70ถึงจะได้ใช้เขาบอก
3 ปี
70ถึงได้ใช้
ผมได้เวลาเป็นปี
แต่เดี๋ยวถ้ามีรถไฟฟ้ามาจะไม่แย่กว่าเดิมหรือ
แย่ดิ
เพราะว่ามันเป็นทิศตะวันตกด้วยอะค่ะ ข้างหน้านี่ร้านขายน้ำนี่ให้เขาเช่าที่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ดีไหมฮะเนี่ยไม่ดีก็ให้เขาย้ายออกได้
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ประตูหน้ามีทั้งหมด ประตูหน้าและประตูข้าง ทางเข้าร้านมีทั้งหมด3บาน
สามบาน
เราบันไดอ่ะ
มีบันไดข้างๆ
บันไดเดียว
บันไดในบ้าน
ไม่หมายถึงบันไดในบ้าน
ในบ้านขึ้นมีอันเดียว
มีไป
มีบันไดเดียวค่ะ บันไดทุกที่ก็จะมีห้องน้ำตัดหน้าเนาะ โดยเฉพาะบันไดที่จะขึ้นชั้น2
อืม
ก็ห้องน้ำชิดบันได ประตูห้องน้ำชิดบันได ประตูห้องน้ำแล้วถึงจะเป็นบันได
อาจารย์ให้ขายของดีๆก่อนอาจารย์จะได้มีเงิน ตอนนี้ไม่มีเงินเลยอาจารย์
<laughs> ตอนนี้ที่มันผิดเนี่ย มันผิดจาก รูปทรงตึก จากข้างหน้าจากหลายอย่าง แต่ว่าจริงๆป้ายรถเมล์มันก็ถึงก่อนนะพี่นะเนาะ ป้ายรถเมล์หรือว่าเลยไปก็มีป้ายรถเมล์แต่มีซอยตัด
เนี่ยค่ะป้ายรถเมล์ตรงเนี้ยค่ะ
มีป้ายรถเมล์แต่มีซอยตัด
ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเลยไปแล้วทั้งนั้น
หมายถึงพลังเลยไปแล้วอายุบ้านก็ตกยุคไปแล้วยุคเวลาก็ไม่ใช่ของเราแล้วค่ะ
แล้วเปลี่ยนให้ลูกสาวทำดีกว่าไหมเนี่ย เปลี่ยนให้ลูกสาวมาทำ เราตกยุคเราก็เลิกเลย เปลี่ยนเป็นลูกสาวมาทำ
คือสินค้าตัวเนี้ย มันเป็นสินค้าซึ่ง เริ่มขายไม่ได้แล้ว
ค่ะแต่เราหาที่ใหม่ไงอาจารย์เราก็โคกับโรงเรียนได้อยู่ เพราะเวลานี้ก็มีหลายโรงเรียนที่โคกับเราอยู่ เพียงแต่เราไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้ค่ะอาจารย์
อืม
จะดีกว่าไหมคะ
ก็ดีกว่าอยู่แล้วถ้าขายส่งไม่มีหน้าร้านก็ไม่ต้องมีต้นทุนไง
นะ ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ
ไม่ดีกว่า
แล้ว
ก็เน้นเป็นขายส่งแบบนั้นน่ะขายคอนแทคเข้าโรงเรียนไปเลยจบไม่ต้องไปปวดหัว
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากจะขายบ้านหลังนี้ทิ้งซะจะได้มีเงินทุน จะได้มีเงิน
แล้วขายแล้วแม่จะไปอยู่ไหน
มีค่ะ
อ่า
มีบ้านอยู่
มีค่ะบ้านลูกชายก็ให้ไปอยู่แต่แม่ไม่ไปอยู่เพราะห่วงที่นี่
อ๋อ คือที่นอนข้างบนมันก็เป็นหินนะแม่แล้วทรงแล้วรูปทรงอาคารแบบเนี้ยเขาเรียกรูปทรงธาตุไฟ
อืม
แม่อยู่ยังไงแม่ก็ป่วย
อืมความดัน
อ๋อ
อ่า
สมองเส้นเลือด
อืม
หัวใจอักเสบอย่างเงี้ย
ตา
ถ้าเผื่อไปอยู่บ้านลูกก็ต้องให้ไปช่วยจัดให้ด้วยใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรถ้าลูกชายเขาเออถ้าลูกชายเขาไม่อยากให้
มันต้องเขาเชื่อหรือเปล่าก่อนเดี๋ยวเขาไม่เชื่อแล้วยุ่ง
ก็เราทำ
จัดก็ไม่เป็นไร
ยุ่งเขา
ไม่เราทำที่นี่ให้สำเร็จก่อนเนี่ย
มันไม่ทำเป็นสำเร็จได้ไง
อืม
คือที่
เรายังอยู่ในบ่อแล้วไปขุดบ่อไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งจมลงไปเรื่อยๆดิมันต้องขึ้นมาจากบ่อก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันแก้ในพื้นที่ไม่ได้
แล้ว
คือที่นี่เนี่ยนะ เราทำข้างในจริงแต่ข้างนอกอ่ะ เราจะสู้ไม่ไหว
อืม
เพราะว่ามันจะต้องก่อสร้างอีก3 ปี
ค่ะ
เวลารถไฟฟ้ามามันก็ไม่ดีเพราะว่าไหนจะแท่งตอม่อไหนจะรถไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันชื่อรถไฟฟ้าอยู่แล้วมันทำลายทิศตะวันตกอ่ะมันทำลายทิศของลูกค้าตั้งแต่ด้านหน้าแล้ว
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นชัยภูมิมันเปลี่ยนไปแล้วเราอ่ะจะสู้เขาไม่ไหวจะสู้ข้างนอกไม่ไหว
อืม ค่ะ ทีนี้เราก็ขายทีนี้จะมีทางขายได้ไหมอาจารย์
นะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเคสว่าอีกทีนึง
อ่าเดี๋ยวว่ากันเรื่องขาย
ค่ะ
อ่ะ
ใช้วิธีเช่าเอาดีกว่าไหม
ครับผม
ให้เช่าเหรอ
เออ
คือไม่ หมายถึงว่าจะให้เช่าตึกเหรอคะหรือว่าจะไปเช่าที่อื่น
ไม่ คือเช่าเซฟเฮาส์
อ๋อถ้านี้กิจการให้ลูกสาวเขาทำเขามีคอนโดอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ
อ่ะ ลูกสาวเขามีอยู่แล้ว
ก็ไปทำที่คอนโดก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วครับ
เราก็แค่หาโกดัง
เออ เออนั่น
ตรงนี้ก็เป็นโกดังไปก่อนครับแล้วก็ประกาศขายไป
เออ
แล้วก็ได้ไม่ต้องมาเฝ้า
คือถ้าไม่ไปเร่งรีบ ยังไงยังไงมันก็มีที่มีเส้นทางไปของมัน ไม่ต้องไปห่วงหรอกอันนี้ เป็นแต่เพียงว่า เราตัดสินใจยังไง
ตัดสินใจขายเลยค่ะอาจารย์แม่ตัดสินใจขายเลย
เอออยู่ ที่ตัดสินใจ
ค่ะ
เพราะว่า สภาพแวดล้อมมันไม่โอเคแล้ว
ค่ะแล้วถ้าเผื่อเราไปซ่อมไปทำใหม่มันก็หมดอีกหลายตังค์นะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
มันก็ไม่ใช่ทำแล้วจะดีรุ่งเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ก็เนี่ย
อืม
ที่พูดมาเป็นปีเนี่ย ก็คือไม่อยากให้ลงทุนอะไรกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันผิดเวลาไปแล้วตอนนี้
ค่ะ
อืม
ทีนี้ตัดใจขายเลยค่ะอาจารย์
อืม
ขอให้ขายเลยค่ะ
ก็ ของแม่เป็นมังกร นะของคุณแม่เป็นมังกร
ว่าอะไรนะ
ถ้าคุณ ไปอยู่บ้านวัว
ครับไปอยู่กับลูกสาวก่อน
ใช่ ถ้าอยู่บ้านวัวเนี่ย มันก็จะแข็งแรงขึ้นมา
เอาไปอยู่คอนโดเขาเหรอ
ให้มันมีขึ้นมานั่นแหละ
ไปอยู่คอนโดลูกสาวเหรอ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์คะอย่างนี้อาจารย์ให้ตั้งกาน้ำร้อนหรือว่าตั้งเตา
อ่า
ไอเรื่องการค้าหรือค้าขายเตาอธิษฐานไว้ก่อนไหมคะ
ได้
ที่นี่นะ
ก็
แต่ของเขาอะก็ไปอธิษฐานเอาที่นู่นที่บ้านเขาแต่ที่นี่ตั้งให้แม่ก็ได้
เออ
แล้วอาจารย์บอกให้ไปอยู่คอนโด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ครับ
save ไปก่อนไง
ครับ
พอมันมีการเคลื่อนไหวแล้ว อ่า ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมีกำลังใจดีแล้ว เพราะไม่งั้นก็วนคิดอยู่เงี้ย
อืม ครับ
อืม จริงๆมันไม่ได้ยาก แต่มันต้องมี step มีขั้นตอนของมัน
ถามอาจารย์ระหว่างนี้ อยู่ไปก่อนหรือยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บขายได้
มันคือไม่ต้องอยู่อะไม่ต้องเฝ้าอะครับ
นะ
อืมให้ไปย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยไปนอนที่อื่น
ใช่ ใช่
อาจารย์ช่วงนี้จะให้แม่กับป๋าย้ายไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมฮะ
คือป้าเนี่ย ใครตัดสินใจ
ค่ะแม่ค่ะค่ะ
แม่ถ้างั้นแม่ไปอยู่กับเนี่ยลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปอยู่ก่อนคนหนึ่งก่อนก็ได้ไอ้ป้าห่วงที่นี่จะเฝ้าก็เฝ้าไปเช้าก็มาแต่ว่าไปนอนให้ถูกต้องก่อน
ปั๊บ
อืม
ให้ดีก่อน
ให้แม่นอนคนเดียวได้ก่อน
ได้ได้ได้หรือจะไปพร้อมกันก็ได้ถ้าเขาอยากให้ไปอยู่แล้ว
ได้แต่แม่จะห่วงป้าหรือเปล่าเออ
อืม
อืมนะอันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องไปจัดสรรกันเองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะส่วนโดยรวมเนี่ยประมาณนี้นะเพราะมันแก้อะไรไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็แนะนำแล้วว่าให้หาที่อยู่ใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งจะได้ว่าจะเอายังไง
ค่ะ
ส่วนร้านเนี่ยก็ ถ้ายังไม่ขายก็เปิดไปก่อนแต่ว่าเหมือนก็มาดูไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าประกาศก็ประกาศไป อืม นะอันนั้นก็ประมาณนี้
มา มาเช้าเย็นกลับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
มาเช้าเย็นกลับ
อืม ได้
แล้วก็ให้ขึ้นป้ายขายอีกไหมคะอาจารย์
แล้วแต่เรา
อ๋อ
ไม่งั้นเราก็ประกาศทางออนไลน์
คือคุยกัน คือหามีวิธีแหละไม่ต้องประกาศทางนี้ก็ได้เดี๋ยวก็ค่อยว่า
เราไม่อยากจะให้นายหน้าขายเพราะเขาขายนี่มันถูกหักไปเยอะอะ
ตกใจ
คือ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
คือสรุปอย่างนี้
ก็ต้องขอ
อะไรนะ
อ่ะ
อาจารย์ช่วยอะ ไม่ต้องใช้นายหน้าเราขายเองได้
อืมยัง ไง ต้อง
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำเคสขายแล้วระหว่างนี้ก็ขายหน้าร้านไปก่อนแค่นั้นอ่ะ
ขายไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
แล้วเดี๋ยวมีคน
เออ
อยู่มั่งไม่อยู่มั่งก็แล้ว
ต้อง
อ่าได้
โอเคครับก็ประมาณนี้อ้าวแต่ว่าตอนนี้มันมีห้องเช่าอยู่แล้วครับห้องเขาใหญ่ครับอาจารย์
เราไม่ต้องไปเสีย
เดือนสองเดือนนี้ถ้าแม่นอนอยู่บ้านนี้จะเป็นอะไรไหม หรือว่า
เดือนสองเดือนนี้ถ้าอยู่บ้านนี้
ค่ะ
ขอความไว้
ดี
จะเป็นอะไรไหม
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีไง
อ๋อ ถ้าไม่ดีแม่ก็จะไปนอนบ้านลูกสาวที่คอนโดดีไหม
แม่
จริงๆมีตำแหน่งการอะไรให้ตั้ง
อาจารย์
อืม
กับที่ข้าง
แม่เป็นมังกร
อ่ะ
เออมังกรเก้า
ครับ
มังกรสามค่ะ
มังกรสามครับ
มังกรสามค่ะ
อันนั้นลูกสาวครับ
ตัวหนูเป็นมังกรเก้า
อ่า แล้วก็ยังมี
มังกรหกลูกชาย
หก
มังกร
มังกรหก
หนูเป็น
หกครับ
ค่ะ
หลาน
เออเออนั่นแหละ
เป็นหลาน
อืม
จะเป็น369
ไปอยู่
เขาเขามี369
969
จะเป็นมังกร 369
จริงๆเห็นนะ
ไปอยู่รวมกัน
โอ้ดี เลย
ดีไหมคะ
ดี
ดีสิ
ก็แม่ไปนอนก่อน
ค่ะ
ป้านอนที่นี่ไปก่อน
อ่ะ
ก็ไปนอนกับหนูไง
ค่ะ
ยากมาก
นอนเตียงเดียวกันนั่นแหละหมาเด็กเหมือนกัน
เตียงเล็กต้องเพิ่ม
เออ
ก็เพิ่มเตียงเอา
เพิ่มเตียงเอา
ก็เพิ่มเตียงเอา
ไม่
อ๋อก็เอาเตียงเดี่ยวมาชนกัน
ทิศทางเดียวกัน
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ต้องชนก็ได้
ขนานกันเลย
อะไร
ค่ะ
อ่ะ
ได้
จะตั้งหม้อหุงข้าวแก้ป่วยให้แม่ไหมคะ
ที่ไหน
ที่คอนโด
ที่บ้านนี้
อ๋อที่นี่ ถ้าไปนอนที่นู่นแล้วที่นี่ต้องตั้ง
แม่ปวด
ก็แม่หุงข้าว
ตั้งที่นู่นเลยก็แล้วกัน
แม่ปวด ตอนนี้
มันจะไม่มีตำแหน่งตั้งให้เขานะที่นู่นเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็
แม่เป็นอะไร
แม่เป็นมะเร็ง
แม่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะไปตัดนมไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็
เป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะตัดไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ
ตั้งต้นไม้สามอ่ะรอน
ครับ
ต้นไม้สามที่คอนโดหรือที่นี่คะ
เออ
แล้วอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่นั่น
อยู่ที่ไหนก็ตั้งนั่น
อ๋อ
ตั้งต้นไม้อะไร
เดี๋ยวอาจารย์เขาสั่ง
เงียบเงียบ
อธิษฐานทุกวัน
ครับ
อืม
มะเร็งอันนี้ไม่มีปัญหา อืม
อืม
อย่าไปกังวลกับมัน
อืมโอเค
เราจะนอนทาวน์เฮาส์ได้
ค่ะ
ทางเขาไหน
ที่รถใหญ่
ไม่ได้เขาไล่ออกมาจะไปนอนอะไรอ่ะ
369นี่รับประกันเลย
อ่าครับ
แล้วของคุณพ่อ
มีไม่
คุณพ่อเขาเป็นหัวใจอะค่ะ
อ่ะ
เป็นโรคหัวใจตีบค่ะ
แล้วเขาอยู่นี่ต้องทำอะไรไหมคะ
ป๋าก็เป็นโรคหัวใจตีบทุกวันนี้กินยาทุกวันเดือนหนึ่งค่ายาเป็นหมื่นๆ
อ๋อ
ไปทำใบพัด3เส้นแล้วแล้วก็ใส่ลวดที่หัวใจด้วย
อืม
เนี่ย
อืม
แล้วเขาอยู่คนเดียวทางนี้จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ก็ต้องยอมไปไงไม่อย่าดื้อไง ว่าที่ไม่ให้ไปเพราะว่าไม่ตัวเองไม่ไปอยู่แล้วไง
<laughs>
อืม
เออ
ถ้าตัวเองไปก็จบไงก็แค่นั้น
อ๋อถ้าป๋าไปด้วยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ก็ดี
ใช่ใช่
แล้วไปนอนบ้านลูกสาวจะนอนจุดไหนอ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นดูก่อนถ้ามันไม่ไหวก็ต้องแยกกัน
ถ้าป๋า อืม
อืม รับรองไอ้เรื่องที่กังวลกังวล หายหมด
อืมไปนอนที่นู่นนะหายหมด
อืม เออหรือไม่ก็ต้องไป
เออ 369
<coughs> หรือไม่ก็ต้องไปอย่างที่อาจารย์บอกก็ต้องไปเช่าอีกห้องหนึ่ง
ไม่มี ผิดหวัง
อืม
อืม ถ้าอีกห้องหนึ่งก็เป็นบ้านวัวเหมือนกันนะครับ
เออ
ครับ
คือถ้ามันรู้ต้นทุนเดิมเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องยาก
ถ้าคุณพ่อเขานอน
เป็นแต่เพียงว่า วางตำแหน่ง
ถ้าคุณพ่อเขานอนในห้องหนูเขานอนทิศอะไรอะคะ
เดี๋ยวมันต้องอันต้องไปนั่งดูก่อนว่ามันมีที่ว่าง
ถ้าคุณพ่อนอนในห้องเรา
เขาคนหนึ่ง
เป็นคนหนึ่ง
มันก็นอนทิศเดียวกันมันใช้ทิศเดียวกันหมดตะวันออก
อืม
เออ
มันตอนนี้มันตอบไม่ถูกแล้ว
ต้องดูแปลนก่อนแล้วนั้นเดี๋ยวไปดูก่อน ครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวได้สรุปคร่าวๆแล้วว่าจะเอายังไง
แปลนเดิมเนี่ยมันนอนเอสอยู่
อื <coughs> ม
เนี่ยตอนนี้เอาคำตอบเบื้องต้นว่าตัดสินใจแน่นอน
แล้วก็ค่อยดีไซน์ออกแบบอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไง
ค่ะ ตัดสินใจไปนอนบ้านลูกทั้งคู่เลยนะอาจารย์แล้วเช้าเราก็มาเปิดร้านได้ไหมฮะ
อ่า อ่า อย่างนี้ก็
โอเคเยี่ยม
โอเคค่ะ
แล้วที่ร้านต้องทำอะไรเพิ่มไหมไม่ต้อง
เดี๋ยวก็เลือกตำแหน่ง
ไม่ต้องไม่ไปทำอะไรหรอก
ค่ะค่ะ
เออ
อ่า
ไปเน้นที่นู่น
ค่ะไปเน้นที่นู่น
ไปตั้งต้นไม้ไว้ตั้งที่นู่น
อ่ะ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านอาจารย์มียันอาถรรพ์มอบให้เป็น
โอเค
ค่ะ
ยันเกี่ยวเรื่องช่วยการค้าขายดีขึ้น
ค่ะ
หรือว่าติดต่อออนไลน์
ค่ะค่ะ
นะฮะแพลตฟอร์มต่างๆ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกยันก็เรื่องของคุณพ่อเล่นหุ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีอีกใบหนึ่งให้คุณพ่อแบบไปเล่นหุ้นเล่นหวย
ค่ะ แล้วเอาไว้ที่ไหนคะ
จะได้มีโชคดีติดตัวไว้นะครับ
ติดตัว
ติดตัวไว้
ท่านอาจารย์มอบให้เจ้าบ้านวันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอให้รวยรวยสักที
ค่ะสาธุอาจารย์ขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆนะอาจารย์นะ
คนละใบพอดีเลย
ค่ะ
สงสารลูกจังเลย
ตอนนี้รวย
ค่ะ
ตอนนี้อยากอยู่ช่วยลูกศิษย์มากกว่า
ค่ะขอให้อาจารย์
ค่ะ
<laughs>
สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวถึง300 ปีนะคะอาจารย์
โอ้โห
ขอให้แข็งแรงแข็งแรง
ใครจะมาเข็นแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่ได้ก็ 120
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ต้องแล้วค่ะ300 ปีเดินป๋อเลยค่ะอาจารย์
<laughs>
สาธุสาธุ
อาจารย์
อาจารย์ครับเมื่อวันนี้เมื่อวานมันไม่ได้อัดอาจารย์พูดถึงเลิกวันที่23ให้หน่อยดีครับเป็น5ต่อใช่ไหมครับ
ครับ เลิกวันที่23
23มีนาครับทำไซเกียครับที่อาจารย์
ที่ทำแซกีครับ
อ๋อ 23มีนา
ดูให้
เป็น เลิก5ชั้น
ครับ
ครับ ซึ่งโอกาสที่จะเป็นเลิก5ชั้นเนี่ยปกติ รอนอยู่กับอาจารย์มารอนก็รู้ว่าไอ้เลิกทำแซกีเนี่ย มันมีอย่างมากก็แค่ชั้นเดียว
ครับ
2ชั้น มากสุดก็2ชั้นนี่แหละ นอกนั้นจะเป็นเลิกส่วนตัวว่าเขาดีเฉพาะตัว แต่ว่าเที่ยวเนี้ย เนี่ยถกเถียงกับคุณหมอมา 2-3 วัน เลิกมันดีห้า ครั้งซ้อนไง ทั้งรวย ทั้งสมปรารถนา โอ้ทุกอย่างอ้ยู่นั้นเลย
โอ โอ้
แล้วก็อะไรอะไรที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ
เจ้าทรัพย์
โอ
ใช่
เจ้าทรัพย์
้
เกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ครับ
อืม
ซึ่ง ฟังแล้วเนี่ยอย่ารู้สึกเฉยๆนะไอ้อสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันก็คือยุค8นี่แหละอายุ 9นี่แหละ
โอ้ย
เป็นแต่เพียงว่า
โอ้ค่ะ
ใช้ให้มันเป็น
ครับ
สาธุสาธุขอให้อาจารย์หายวันไหนสุขนะ
ใช้ให้มันเป็น คนที่อาจารย์ เมื่อช่วง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ยได้ตรวจให้แล้วก็กำหนดไปให้เนี่ยอย่าเห็นเป็นเล่นไป นะ อาจารย์ตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้นี่ก็ยังกำหนด สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร ครูบาอาจารย์บอกว่าดีที่สุดไว้ให้
ครับ
เพราะนั้น นะทำให้รวยมา15 ปีได้แล้ว ก็ให้รวยต่อไปแล้วกันก็จงเชื่อ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ